สวัสดีครับ คืนนี้เราจะไปเที่ยวพัทยากันนะครับ ไปนั่งหาดจอมเทียนชิวๆนั่งเล่นชิวๆกัน พร้อมแล้วเราไปขึ้นรถกันเลย ไปเดินไปขึ้นรถกันแล้วนะครับ ขนของไปกินด้วย
เอาเสือไปด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีสวัสดี
ด้วยค่ะเสือวันนี้เราจะไปนอนกันนะคะไปนอนริมทะเล
เอาเสือไปด้วย จ้า โอเค โอเค นอนริมทะเลกันเลย
เราจะไม่เช่ารีสอร์ทนะคะ
จ้า สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียตั้น สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีพี่ก้าน นี่ออกเดินทางได้
แต่ที่รู้ยังไม่ได้จ่ายค่าดอกไม้เลยนะ
เออไป
ไป
ไป
ติดแล้วนะ
จ้า
อะไรอ่ะ อย่าตั้นแกล้งด้านไหนเนี่ย เอ้ยให้อย่าตั้น
ออกเดินทางกันแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เดินทางมาถึง ครึ่งทางแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่สงสัยว่าจะเจออุปสรรคแล้วนะครับฝนตก
แม่ก็ปาไปหลายร้าน
จะไปนั่งชายหาดได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนตก กระหน่ำลงมาเลยนะ ฝนตก สงสัยนั่งไม่ได้หรอกครับน้ำก็ขึ้นเยอะเลยฝนก็ตก ทรายเปียกแน่นะครับ ดูน้ำขึ้น เยอะ ไม่มีใครมาสักคนเลย ฝนมันตก มาผิดที่ผิดเวลาอีกแล้วมั้งเนี่ย ต้องไปหาที่อื่นนะครับ ฟ้าแลบแล้วครับต้องไปหาที่นั่งร้านอาหารแล้วครับ
รออยู่ร้านอาหารอะไรนะอาป๋า
ฝนตกแล้วครับ นั่งริมหาดไม่ได้แล้วเปลี่ยนแผนต้องไปนั่งกินร้านอาหาร หมูกระทะร้านอาป๋า
กดไปเลยโอเคเดี๋ยวกดไปให้
ฝนตกครับผิดแผนเลยนะครับวันนี้ ไม่ได้นั่งริมหาดเลยนะครับฝนตกก็เลยพากันต้องมานั่งกินร้านหมูกระทะร้านอาป๋านะครับวันนี้ฝนตก ผิดแผนกันเลย มานั่งกินร้านอาหารกันนะครับ
เขาไม่มีร่มมาให้ลูกค้า
วันนี้ต้องมานั่งกินร้านหมูกระทะกันนะครับผม ไม่ได้นั่งริมหาดแล้ว ฝนมันตก
โอ้พี่ไอ้วิ่งลูกวิ่ง
แล้ววิ่งนี่ฝนตก ตอนนี้เราได้โต๊ะแล้วนะครับกำลังจะไปหาอาหาร ไปหาของมากินแล้วเดินหาของแล้ว ได้โต๊ะแล้ว โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ นี่ตัวใหญ่ปลาหมึก หอยแครงตัวใหญ่ หอยนางรมเหรอเนี่ย โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ อันนี้กุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งแม่น้ำ ระหว่างรออาหารนั่งฟังดนตรีไปนะครับพลางๆ เริ่มกินกันแล้วนะครับ เริ่มกินกันแล้ว
โอเคแล้วจะไอ้เด้อ จะได้ทำ แม่ เอาลำเลยครับ
ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ ลุกหนีกันเริ่มอิ่มกันแล้ว อิ่มกันหมดแล้ว ตอนนี้เริ่มอิ่มกันแล้ว ทยอยกินแล้ว บิลมาแล้วครับ บิลมาแล้ว 4,369 บาทครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ เขากลับกันหมดแล้ว เขากลับกันหมดแล้ว เหลือโต๊ะผมโต๊ะเดียวก็จะกลับกันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะครับทุกคน ขอให้โชคดี